มาวินเวอร์ชัน slow ค่ะ
โอ้โห
เป็นไปไม่ได้
เราต้องทำให้ได้
ทีมงานบอกว่ามาวิน slow slow ได้ไหม
สโลว์ให้หน่อย
ไม่มีทางทำไม่เป็น
มาวินจะทำได้ในรายการเรารายการแรก
<laughs>
ไม่ได้
ไม่มีทาง
เขาทำไม่ได้
ไข่ไข่ปลามันนุ่มจริงนะอร่อยอ่ะ
ไม่มีทางก็เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยยังถามคุณตู่เลยว่าเหนื่อยไหมคุณตู่บอกว่าแรกๆหนูก็เหนื่อยค่ะ
ใช่ เพราะเพราะตู่เป็นคนชอบอยู่นิ่งๆ
<laughs> อืม
ชอบแบบนั่งทำอะไรชิลๆ แต่นี่คือเขาไม่เคยจะชิลเลย
อยู่นิ่งอยู่นิ่งไม่เป็นพี่
ไม่แบบไม่สามารถไปนั่งแบบชมบรรยากาศนั่ง
อยู่ไม่ได้
ตั้งแต่เจอกันตั้งแต่จีบกันคบกันอ่ะแล้วทำไมมันถึงแมทกันได้อะฮะ
จิบกาแฟใช่ค่ะ ตู่ก็ไม่รู้พี่ดุ๊กมีหลายๆคนถามคือว่าเคยไปออกรายการหลายๆรายการอย่างรายการ Club Friday อย่างเงี้ย
อืม
คนก็รู้สึกว่าเออเราต่างกันมาก ก็จะมีคน ดี เอ็ม มาถามเยอะมากเลยว่าแบบ ทำไมถึงอยู่กันได้แต่ตู่ว่า ตู่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆเราต่างกันมากเลยนะพี่ดุ๊กแต่ตู่ว่าเราตู่เป็นตู่เป็นคน มีอะไรถามพูดเลยไม่อันนี้ไม่ชอบ อันนี้ชอบ
ตรง
อันนี้ไม่เธอปรับได้ไหมอันนี้อะไรอย่างเงี้ยตู่จะถามเขาเลยว่า
อืม อืม
อันนี้เธอปรับได้ไหม
อืม
หรือถ้าเราปรับไม่ได้เราก็จะดูซิว่าเอ๊ะเราจะทนได้ไหม จะอยู่กับอย่างนี้ได้ไหมหรือ
ขอบคุณมากครับ
อืม
อยู่กับมันยังไงให้มันเป็นสุขพี่ดุ๊ก
อย่า
ก็คือเราจะปรับตัวเองได้บ้างไหม
เคยด่าเพื่อนนะ คือไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอันก๋วยเตี๋ยวอะไรสามสิบบาท
สามสิบบาท
แล้วเพื่อนเพื่อนอ่ะ เพื่อนเขาเลยไปกินตาม
ฮะ
แล้วก็บอกว่า ไม่เห็นอร่อยเลยไอ้นี่ถามเขามีไอ้พวงพริกให้ไหมไอ้เครื่องปรุงอ่ะปรุงสิ
อืมอืม
เออ
อืม
ปรุงสามสิบบาทเธอจะเอาขนาดไหนกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ผมด่าผมด่าหยาบว่ามึงไม่เข้าใจว่ากูกำลังทำอะไรอยู่นะกูไปเพื่อช่วยคนแต่ถ้ามึงจะเอาแค่สามสิบบาทมึงไปกินเหล้าของมึงเลยไปพวงเขาวางไว้ตรงหน้ามึงก็กระแทกปากไปดิมึงก็ปรุงไปดิวะเขาห้ามมึงปรุงเหรอ
อืม
หมายถึงว่าทำไมน้ำซุปมันไม่นี่
หรือว่าหรือมึงกลัวเขาขาดทุนเออ
อ่ามัน
สามสิบบาท
เออ
จะเอาอะไรอ่ะแค่เขาตื่นมาตีสี่ตีห้าเข็นรถมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สบายด้วยก็ยังมาหั่นไก่ขายยังมาอะไรมีเงินไปเลี้ยงลูกส่งเสียลูกเรียนจบเอาอะไรกับเขา
นี่เรื่องมันผ่านมานานยังเนี่ย
ผมผ่านมาตอนทำปีสามปีที่แล้วครับ
โอ้นั่นน่ะตอนทำเพจแรกๆเออ
ทำไมยังดูขึ้นอยู่เลยอ่ะ
อืม
อะไรนะครับ
ยังขึ้นอยู่
ทำไมยังดูขึ้นอยู่เลยอ่ะ
ผมผมไม่ชอบคนผมไม่ชอบคนที่ดูถูกคนไงพี่
ทีมทีมงานเอาเอาเครื่องวัด heart rate หน่อยพี่รู้สึกเหมือนพี่วิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยตอนนี้
เออ มันจะเป็นพลังงานจนล้นๆเนี่ยนะพี่นะมันเราใส่พริกแกง
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ชอบผมว่าอย่างเงี้ย
นะพี่
ไม่ไม่พี่สนุก
เอ้ยอย่างเงี้ยสนุก
ครับ
แต่พี่แค่เป็นห่วงคุณตู่เฉยๆว่าคุณตู่จะรู้สึกว่าวิ่งอยู่ตลอดเวลา
พี่เมื่อก่อนตอนที่ผมยังไม่ทำเพจผมเป็นดาราคนก็ไม่ค่อยรู้จักนะตอนนี้คนรู้จักขึ้นกว่าเมื่อก่อนเป็น คนละเรื่องแล้วเมื่อก่อนผมไปช่วยร้านร้านปลาหมึกปิ้งร้านพาซอยสามเป็นร้านที่ผมโจโลกเปิดแล้ว
เออ
เออไปช่วยเขาตั้งแต่
ผมเหมือนกัน เขาผมเขาเข็นรถอ่ะอืม
ช่วยเข็นรถน่ะเพราะว่าเขาเขาเป็นโรคเลือดใช่ไหมเหมือนเขาป่วย
อืมพี่ก็ไม่แข็งแรงแล้วแล้วตัวผู้ชายผัวเขาก็เป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์ผมก็ซ้อนเขาประจำเมียก็ไม่แข็งแรงส่งเสียลูกผมก็ไปช่วยเขาเข็นรถฝนตกก็กางร่มให้ช่วยเสียบไม้ช่วยปิ้งเขาผมบอกว่าผมขอบคุณจริงๆนะพี่ขอโทษนะครับผมไม่ดังผมทำให้ช่วยได้แค่นี้ผม
อืม
ตอนเป็นตอนเล่นละครแบบคนไม่รู้จัก
ก็ไปยืนช่วยเขา อืม
เพิ่งเริ่มเล่น
เยอะ
ผมก็เลย
อ่า
เออ
ไปช่วยเขาจนวันนี้ที่ผมมีทุกอย่างแล้วผมเลยบอกว่าต้องการอะไรเขาบอกเขาต้องการอย่างนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมบอกเดี๋ยวผมให้พรสามข้อผมลงให้เขาสามทีวันนี้มีรถมีทุกอย่างชีวิตเปลี่ยน
ทุกวันนี้คือมีลาย แบบทุก เดลิเวอรี่ทุกอันมีหมด
อืมเปลี่ยนชีวิตเลยเนาะ
เปลี่ยนชีวิตเลย
ใช่ครับพี่เชื่อไหม ผมมามาไกลเกินฝันนะพี่มีคนหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับผมก็เสียไปแล้วแต่ก่อนไปอ่ะเขาขอคุยกับผม
อืมใช่
อืม
ผมเคยอยู่ส่งคุณพ่อคนหนึ่งอ่ะผมน้ำตาแทบไหลเขาบอก
อืม
พ่อเขาอยู่บนเตียงแล้วผมผมไม่คิดว่าเขาจะอาการหนักขนาดนี้จนเอากลับมาจากบ้านเขาเป็นมะเร็งแล้วระยะสามเขารู้ตัวว่าเขาต้องไปแน่นอนเขารู้เขาก็เลยเขาบอกว่าลูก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 ก็โทรมาว่าพี่วินเนี่ย FaceTime คุยกับพ่อหน่อย
พ่อเขาพ่อเขาดูคลิปเราทุกวัน
พ่อไม่ไหวแล้ว ผม
อะไรอย่างงี
ผมเพิ่ง้รู้ว่าจากคนที่เขาแบบขยับตัวไม่ได้อะพี่พูดแล้วขนลุกเขาเจอหน้าผมแป๊บเดียวอ่ะ
อ่า
เขา อย่างเงี้ยคือเขาจะไปก็มาพี่บอกพ่อสู้ไหมสู้ไหมสู้ไหวไหมพ่อไหวลุยไหมพ่อลุย
โอ
อืม้
ขนลุกชะตีห้าเขาไปเลยเขาไปแบบสงบเลยแล้วตอนแรกตอนผม
อ่า
หรือติดข้างนอกไปเลยไหมเพราะว่าไม่ต้องซ่อนอยู่แล้ว
ผมก็ตกใจตอนที่เขาเขาคุยกับผมอะรอบๆเตียงเขายากว่าเฮ้ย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 คือไม่คิดว่าพ่อจะขยับขึ้นมาได้ใหม่ผมเลยว่าเฮ้ยเรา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 มีพลังที่สามารถ ผมรู้สึกว่าผมผมต้องอยู่เพื่อช่วยคนอะมีความสุขมากตอนนี้ผมเป็น
จริง
อืม
คนที่ไม่ไม่ตื่นเช้าไปไปใส่บุญไม่ไม่ไปตักบงตักบาตรแต่ผมทำทานทุกวันช่วย
ไปใส่บาตร
สุดยอดแล้วครับ
คนทุกวันถือว่า มันเห็นทันตาแล้วผมมีความสุขกับตรงนั้นผมผมวัดวัดได้ว่าผมทำอะไรมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ
บุญเนี่ยมันวัดได้จากความรู้สึกที่ว่าเราบอกตัว
อืม
ครับ
เองว่าเรามีความสุขไม่ว่าทำอะไรก็ตามทำให้คนอื่นทำอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าแชร์ไปเรียบร้อยแล้วเรามีความสุขนั่นแหละที่เขาใช้คำว่าอิ่มบุญ
ครับ
อืม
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 นายอิ่มอาหารและนายก็อิ่มบุญด้วยนะ